เวลามาเฮ็ดดอก กลับไปธุรกิจเขา ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เบลเอาเด็กๆนอนนะทุกคนเบลก็เลยเอาเด็กๆไว้กับแม่แล้วก็แอบมาซื้อของที่โลตัสเพราะว่ามันอากาศร้อนมากข้างนอกเบลไม่อยากพาน้องอดินมาตากแดดเยอะๆเบลก็เลยกล่อมอดินกับอนานอนให้หลับก่อนแล้วเบลก็ค่อยออกมารีบไปรีบกลับเนาะทุกคนเพราะว่าที่บ้านก็คืออ่ากับคงกับข้าวก็ไม่มีแล้วแล้วพรุ่งนี้เบลก็จะไปบ้านพี่สาวไงบ้านพี่สาวก็มีของกินแหละทุกคนเบลอยากให้อดินกับอนาได้กินเฟรนช์ฟรายทอดเพราะว่าไม่ได้กินนานแล้วเบลก็เลยมาซื้อที่โลตัสนี่ใกล้ๆบ้านนี่แหละทุกคนก็เลยได้ปีกไก่มาด้วย แล้วก็เดินไปซื้อเฟรนช์ฟรายด้วยแล้วก็มีดูอะไรไม่รู้ที่ในตู้เขามีขายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทุกคนก็อยากได้ลูกชิ้นแต่ว่าก็นะลูกชิ้นก็เอาไว้ก่อนเพราะว่าถุงหนึ่งแปดสิบเก้าสิบบาทจ้ะ <laughs> แล้วก็ว่าเออซื้อเฟรนช์ฟรายแล้วก็พอแหละเพราะทุกวันนี้นะเป็นอะไรที่ขี้งกมากแล้วก็ประหยัดเงินมากๆเลยรู้สึกว่าการทำงานแล้วก็การหาเงินนั่งหลังขดหลังแข็งกว่าจะแพ็คคงแพ็คของเสร็จก็คือหัวจะกว่าจะหาเงินได้ก็ใช้เวลานานมากๆเนาะ คือเราก็ประหยัดเงินไว้อะดีที่สุดเนาะกว่าจะหามาได้ก็ลำบากไงแต่ว่าสำหรับลูกแล้วก็แม่บำรุงลูกนี่สู้ตายค่ะเท่าไหร่ก็พร้อมเพย์ค่ะ <laughs> ก็ลูกขอให้ลูกได้กินอิ่มแล้วก็แม่ได้กินอิ่มสุขภาพแข็งแรงเราก็ดีใจมากๆแล้วก็เลยซื้อเฟรนช์ฟรายไปด้วยนะทุกคนตอนแรกไปว่าจะซื้อมันฝรั่งเป็นหัวใช่ไหม ที่หนองบัวลำพูก็คือถ้ามันฝรั่งที่เป็นหัวที่โลตัสตรงเนี้ยที่เบลยืนอยู่เนี่ยเขาจะขายสามหัวประมาณสามสิบกว่าบาทแต่ถ้าเราไปซื้อในตลาดเราต้องไปตลาดเช้าเขาจะขายเป็นกิโลที่สุราษฎร์มีที่โลตัสขายเป็นกิโลกิโลละสี่สิบเก้าบาทนะทุกคนแต่ว่าที่นี่เขาจะขายเป็นถุงเลยสามหัวสามสิบบาทเขาจะแพ็คใส่ถุงใส่ถุงไว้เลยเบลก็เลยว่าซื้อไอ้ที่เขาเป็นแช่แข็งน่ะเบลว่าคุ้มกว่านะทุกคนก็โลนึงพอดีเขาทำความสะอาดให้ด้วยเออมันเราก็คิดดูว่าเออถ้าเราเอาไปปอกซื้อเท่านี้เท่านี้มันมันสามสี่หัวมันก็โลแล้วไงแต่ว่าได้เป็นถุงใหญ่ๆเนี่ยเป็นโลโอ้ยมัน perfect กว่ากันนะแล้วก็วับมาซื้อนมไฮคิวด้วยอันนี้คือถ้าอยู่เมืองไทยเบลจะให้น้องอดินเนี่ยกับอนากินนมอันนี้แหละอนาก็กินได้แล้วนะทุกคนจะสองขวบแล้วก็กินได้ก็ ผัดกันกินทั้งนมนี้ด้วยแล้วก็กินนมแม่ด้วยแต่ส่วนใหญ่อนาก็จะกินนมแม่ซะมากกว่าเพราะถ้าเบลไม่อยู่ถ้าอานาอยู่กับแม่อานาก็จะได้กินนมกล่องอย่างนี้แหละก็กินนะทุกคนเวลาที่หิวหิวมากๆก็กินแต่พอเจอหน้าเราปุ๊บก็จะกินนมเราปั๊บทันทีเลยค่ะแล้วเบลก็ซื้อนมไปฝากแม่ด้วยนมแอนลีน เป็นแพ็คเพราะว่าเบลไม่ได้เอาเป็นชงให้แม่กินไม่ได้กินนานแล้วเบลก็เลย ซื้อแบบเนี้ยไปให้แม่กินดีกว่าเนาะให้กินแบบเช้าเย็นไปเลย จะได้แบบมีพละกำลัง ในการเดินเหินอะไรไปมาเนาะถ้าไม่บำรุงเลยอะไรอย่างเงี้ยอันเก่ามันก็จะสึกหรอไปทุกคนวาบมาเห็นหมวกน่ารักน่ารักแต่ว่าดูจับดูผ้ามันแล้วแต่ว่ามันเป็นค่อนข้างมันจะเป็นผ้าแบบคันๆหน่อยเบลก็กลัวว่าน้องอนาจะคันเบลก็เลยไม่ซื้อไปทุกคนใบละห้าสิบเก้าบาทป้าดแพงอยู่เด้เนาะ <laughs> แพงมากเลยจ้า แล้วเบลก็ขับรถมาที่บ้านอ่า พี่สาวทุกคนเบลก็แวะเข้าไปรับน้องอดินด้วยเพราะคิดว่าน้องอดินคงจะตื่นแล้วพอเบลกลับไปเท่านั้นแหละตื่นแล้วก็นอนร้องไห้ทุกคนยายบอกว่าให้มาหายายมานอนข้างๆยายก็ได้ไม่เอาค่ะ ร้องไห้ เบลก็คิดอยู่ว่าน้องอดินจะร้องไห้เบลก็เลยแวะกลับไปก่อนไปรับน้องอดินก่อนแล้วค่อยมาที่บ้านพี่สาวก็จริงๆแต่ว่าน้องอนานี่โอ้ยนอนหลับฝันไปหาพระอินทร์พุนจ้าลูกสาวฉันแต่ว่าลูกชายก็คือร้องไห้เบลก็เลยไปกอดโอเอาแล้วก็พาขับรถมาที่บ้านพี่สาวพอมาถึงบ้านพี่สาวก็มาดูใบมะกรูดที่เราตากไว้ค่ะใบมะกรูดที่อ๋อใบมะกรูดที่เราตากไว้ก็คือแห้งแห้งแล้วนะทุกคนแต่ว่าข้างใต้ยังไม่แห้งเบลเอาไว้ใต้หลังคาหลังคาก็เหมือนเตาอบดีๆนี่เองแล้วมันก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆมันจะไม่ออกเป็นสีเหลืองเหมือนเราเอาไปตากแดดนี่แหละคือเทคนิคการอบใบมะกรูดของเบลค่ะเอาไว้ใต้หลังคาห่อนแน่นอนจ้าเตาอบชั้นดีพระอาทิตย์ดวงหมกไงค่ะเห็นพี่สาวกำลังรื้อถอนต้นหญ้าที่อยู่ข้างบ้านนะคนป่าดงดิบมันเป็นสวนอ่าเขาเรียกอะไรใบเตยพี่สาวเบลทำอ่าเกี่ยวกับพวกขายน้ำปั่นใช่ไหมทุกคนเวลาต้มน้ำตาลหรือว่าใส่น้ำร้อนพี่พี่สาวเบลก็จะเอาใบเตยไปใส่ด้วยตลอดมันก็จะให้ความหอมไปอีกแบบนะ ที่บ้านเราก็เลยไม่ได้ซื้อใบเตยเลยแล้วก็จะมีใบเตยเป็นสวนเลยอยู่ข้างบ้านตรงนี้แต่ว่าต้องมาตัดยงตัดหญ้าอะไรออกหน้าฝนนั่นก็คือใบไม้มันผลิดอกออกใบมาเยอะมากใช่ไหมแล้วเอ่อพี่สาวก็มาตัดออกเพราะว่าถ้ามันรกเยอะๆมากๆเดี๋ยวมันมีงูมีงูมียุงอะไรก็ว่าไปเนี่ยหน้านี้นะยุงเยอะมากเพราะว่าต้นไม้ใบหญ้ามันเยอะใช่ไหมแล้วฝนมันตกมันชุกชุมมีน้ำขังนู่นนี่นั่นเราก็ต้องดูแลรักษาบ้านให้ดีนะทุกคนเนี่ยแต่พี่สาวกับพี่เขยก็ขยันขันแข็งมาช่วยกันสองไม้สองมือพากันไปดูทุ่งไร่ทุ่งนามาแล้วนะทุกคนไปดูน้ำที่ทุ่งนาด้วยเพราะว่าเราก็ต้องดูเอาใจเอาใจใส่มันตลอดไงกลับมาก็เห็นแต่พี่สาวแบบอยู่ในสวนเนี่ยก็คือบ้านพี่สาวร่มรื่นมากเลยนะทุกคนเวลาที่ฝนตกอ่ะนู่นนี่นั่นมันก็จะออกมาเยอะใช่ไหมเนี่ยผักเผือกอะไรปลูกอะไรก็งามงามแต่ว่าเบลปลูกถั่วที่บ้านพี่สาวขึ้นอยู่นะแต่ว่าไม่มีลูกจ้าโอ้ยทำไมไม่พันธุ์ดีเหมือนฉันเลยจ้าของฉันนี่เล่นหนังอินเดียแป๊บเดียวได้ลูกมาคนหนึ่งได้จ้าแต่ว่าพอเราปลูกถั่วบ่ขึ้นจักเม็ดต้องผสมพันธุ์ท่าไหนคะ <laughs> ถึงจะออกว่าถั่วนี่มันต้องมีแบบว่า เอ่อผู้ตัวผู้ชั้นดีหรือว่ามันต้องเป็นแม่พันธุ์ชั้นดี อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทุกคนบ่มีออกหรอกออกผลให้ได้กินแล้วจ้าเปียกน้ำซื่อๆหยุมถิ่มซะบ่เลยคือต้นบักถั่วเนี่ยเหรออีกวันสองวันเบลก็จะเดินทางไปที่สุราษฎร์แล้ว ทุกคนวันที่สิบหกตอนตีสี่นะทุกคนวันที่สิบเจ็ดตอนตีสี่นี่แหละ ก็มันจะเป็นกลางวันที่สิบหกใช่ไหมตอนเที่ยงคืนมันก็จะเป็นสิบเจ็ดเนาะตีสี่นี่มันก็จะเดินทางแล้วนะเดินทางไปที่สนามบินอุดรจ้าไปที่สนามบินอุดร แล้ววันที่สิบหกเบลก็จะเช็คเอาท์ออกจากรีสอร์ทแล้วก็จะมานอนที่บ้านพี่สาวคืนหนึ่งทุกคนนี่แหละเบลก็เอาคงเอาของมาเก็บไว้บ้าง แล้วก็มานั่งพูดคุยสปะเฮระกับป้ากับพี่สาวก็ เป็นอย่างนี้นะเวลาที่เบลกลับมาบ้านก็คือต้องนั่งคุยกัน ก็คือมีเรื่องหัวเราะขบขันให้คุยกันตลอดเวลาเบลเป็นคนอารมณ์ดี ป้าเป็นคนอารมณ์ดี แล้วก็พี่สาวก็เป็นคนอารมณ์ดีนะทุกคนเป็นอะไรก็คุยกันไปก็หัวเราะกันไปเนาะก็ธรรมดาคือถ้าเรานานๆมาเจอกันทีไงเบลอะถ้าอยู่บ้านอะมีอารมณ์ขันแน่นอน ถ้าเบลอยู่นานๆก็คือโอ้ยหัวจนเขียวแหงบุละจ้า <laughs> ถ้าได้พูดอะไรก็คือโอ้ยหัวไปเบิดจ้าหัวเราะเป็นคนอารมณ์ดีอ่ะไม่ไม่ค่อยเครียดนะยิ่งอยู่กับป้าเบลนะโอ้ยแกก็จะอารมณ์ขันไปหมดเลยนะทุกคนพูดอะไรก็จะหัวเราะหัวเราะกันทั้งวันเลยก็ยังมี คือเวลาที่ไปหาเห็ดด้วยกันยิ่งแล้วใหญ่นะไปหาเห็ดด้วยกัน ไปหาเห็ดด้วยกันก็คือ แกก็จะไม่ค่อยพูดไง แต่ว่าถ้าได้พูดขึ้นมาก็คือขำเบลน่ะเดินผ่านเห็ดไปแล้วนะเบลเดินผ่านเห็ดไปแกกลับมาก็ยังนั่งขำเบลอยู่ว่าทำไมเบลเดินผ่าน คือเราหาเห็ดไม่เป็นนะทุกคน เราไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ตรงไหนพอป้ามาเปิดดูอีกทีโอ้โหเห็ดบานเต็มเลย สนุกมากเลยนะทุกคนเวลาที่ได้ไปหาเห็ดอะถ้าเบลมีเวลาเบลก็อยากไปหาหน่อไม้ ป้าเบลนะขนาดเจ็บท้องแกก็ไปทุกคนคนขยันเนาะคนเคยได้ไปอะถ้าได้อยู่เฉยๆแกอยู่ไม่ค่อยได้ถ้าเบลชวนแกไปหาเห็ดอะเจ็บท้องแค่ไหนก็ไปนะทุกคนคือเวลาแล้วเราเป็นโรคเกี่ยวกับแผลในกระเพาะอาหารหรือว่าแกท้องเสียใช่ไหมมันก็จะมีเชื้อไวรัสอยู่ในนั้น มันไม่หายขาดเราต้องกินยาฆ่าเชื้อ แกไม่พักผ่อนนะ ทุกคนขนาดไปหาเห็ดกับกลับมากับเบลอะแล้ววันต่อไปแกไปหาหน่อไม้เฉยเลย กลับมาเบลมาที่บ้านเนาะเบลก็ขับรถมาเอาข้าวทุกวันใช่ไหมล่ะตอนเย็น ก็คือป้าก็ไปหาหน่อไม้มาเบลนี่อยากไปด้วยมากเลยแต่สงสารน้องอดินเวลาที่อยู่กับยาย ก็จะร้องไห้หาเราอะเอาไปด้วยก็ไม่ได้ไงทุกคนยุงเยอะแล้วก็เราต้องขึ้นเขาโน่นนี่นั่นเอาเลยเราเอาลูกไปด้วยไม่ได้หรอกสงสารเนาะเดี๋ยวเป็นคงเป็นไข้มาลาลงมาลาเรียอะไรก็ว่าไปมาเลียเลียอะไรก่อนอย่ามาเคาะหัวนะจ๊ะ <laughs> อย่ามาเลียลูกสันนะจ๊ะมันไม่ถูกค่ะ คือเราก็อยากไปเหมือนกัน เพราะว่าถ้าไปหาเห็ดโอ้มันสนุกอะทุกคนเบลอยากไปหาหน่อเขาเรียกอะไรหน่อนางดินอะที่มันอยู่ในดินใช่ไหมหน่อไม้ที่ยังไม่โผล่ออกมาจากต้น ถ้ามันยังไม่โผล่ออกมาจากดินอะมันจะหวานมากเลยนะทุกคนเอาไปเอามาเอาจอบไปขุดเอาเขาเรียกเอาเสียมไปขุดใช่ไหม นั่นแหละขุดๆมาแล้วเราเอามาต้มกินกับส้มตำเผ็ดๆอ่ะบ้า บอลแล้วน้ำลายออกจ้ามันอร่อยมากทุกคนอยากไปหาตอนเป็นเด็กอ่ะเบลมีทุ่งนาคุณตาเบลมีทุ่งนาที่ไร่ที่นานะมันก็จะมีกอไม้กอไม้ไผ่ใช่ไหมแล้วบางทีฤดูหน้าฝนหน้านี่แหละเขาไปหาหน่อนางดินเขาเรียกหน่อนางดินมันจะอยู่ใต้ดินขุดออกมาเนี่ยมันจะสีขาวจั๊วะเลยทุกคนแล้วมันจะอร่อยมากคือได้กินไปขายตามตลาดนี่อุ้ยถ้าเอาไปขายเนี่ยขายดีแล้วก็ได้ราคาด้วยนะทุกคนมันหากินยากนะแบบนี้เพราะว่าหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งก็เหมือนเห็ดที่เราไปหาตามป่านั่นแหละถ้าฤดูฝนมันก็จะออกไงเห็ดระโงกเห็ดอะไรอะตะไคร้บ้างอะไรเงี้ยระโงกบางทีเขาปลูกแบบนี้ก็มีนะที่ว่าอ่าพี่ก้องห้วยไร่อะคุณคุณก้องห้วยไร่เนาะที่เขาภรรยาเขาทำเป็นสวนเลยนั่นแหละทุกคนต้นยางนาแล้วมันก็จะเห็ดออกอันนั้นเขายังทำได้ไงแต่ว่าถ้าเป็นเห็ดตะไคร้หรือว่าเห็ดอะไรเนี่ยตามป่านะเราต้องไปหาแต่ละปีมันก็จะมีออกไม่เหมือนกันเห็ดปงเห็ดป่าเนี่ยถ้าเราไปหามานะโอ้ยมันอร่อยมากเลยทุกคนแล้วสนุกมากเวลาที่ไปหาเหนื่อยก็จริงแต่พอเวลาที่เราเจอเห็ดเนี่ยมันจะร้องกรี๊ดกราดเลยยิ่งเราเจอแบบเห็ดเยอะๆที่มันอยู่เป็นหมู่เป็นพรรคพวกอ่ะอันไหนที่อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายนะโอ้ยชีวิตนี่ก็คือสิบ่มีผู้ใดมาหาจ้ะแต่อันไหนมันมีเพื่อนมีฝูงอยู่ด้วยนะเราจะกรี๊ดร้องป่าแทบแตกเลยแหละเบลว่า <laughs> ไม่น่ากลัวเลยจ้ะบนป่าบนเขาว่ามันอู้ว่ามันตลาดนัดคนก็พุ่งผ่านเดินคนนั้นก็เดินไปทางนี้คนนี้ก็เดินไปทางนั้นจ้ะเดี๋ยวสวนกันตะกร้านี่ก็หลบได้หลบอย่าให้คนเบิ่งนะจ๊ะถ้าให้คนดูเนี่ยคุณจะหาไม่ได้เลยค่ะเราต้องหลบได้หลบค่ะตะกร้าเนี่ยบ้าเบลเนี่ยแกจะเดินเซเหมือนป่านคนเมาเหล้าบุละเซไปทางนั้นเซไปทางนี้แน่บ่ให้คนเบิ่งตะกร้าเด็ดขาดจ้ะ <laughs> เวลาที่เราไปหาเห็ดนะทุกคนแล้วไปหาหน่อไม้ก็คือสนุกนะ ครั้งหนึ่งเบลเคยเป็นเด็กอ่ะคุณตาเบลแต่ละปีอ่ะแกก็จะพาไปเอาหน่อไม้บนภูเขาเอารถเอารถไถนาไปเลยนะทุกคนแล้วมันก็จะมีที่นั่งอยู่ข้างหลังใช่ไหมเราก็จะขนกันไปทั้งบ้านเลยทั้งลุงทั้งอะไรแต่ก่อนพี่สาวเบลไปแต่ก่อนเนาะก็ไปด้วยกันแล้วลุงเบลก็จะเอาหน่อไม้ที่อยู่บนภูเขาสูงๆน่ะสไลเดอร์ลงมาด้านล่างมันก็จะมีช่องของน้ำไหลใช่ไหมนั่นแหละเราก็จะสไลเดอร์หน่อไม้ลงมาแล้วก็ได้หน่อไม้มาเยอะมากแล้วก็เอามาสับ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 ใช่ไหมแล้วก็เอาไปทำเป็นหน่อไม้ส้มเอาไว้กินตลอดทั้งปียายเบลจะทำแบบนี้เลยทุกคนแต่ว่าหน่อไม้บ้านเราอ่ะมันจะค่อนข้างขมแล้วก็เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะมันจะเวลาเอาไปดองอ่ะมันก็จะไม่เสียแต่ถ้าเป็นหน่อไม้ iran มันเป็นเหมือนหน่อไม้ที่เขาเอาไปปลูกประดับใช่ไหมมันจะอ่อนแล้วมันก็จะไม่ขมถึงจะมันจะโผล่ขึ้นมาสูงแค่ไหนมันก็จะไม่ขมเลยเราต้มไม่ต้องต้มน้ำทิ้งเลยด้วยซ้ำเราก็เอาไปลวกเหมือนเอาไปลวกแล้วก็เอามากินเอามาแกงได้เลยมันจะไม่ขมเลยนั่นแหละแล้วก็เอาไปทำเป็นหน่อไม้ส้มอ่ะเจ็ดวันกินได้เลยแล้วก็เอาไว้เป็นปีน่ะไม่ได้มันจะเละแล้วมันก็จะกินไม่ได้มันจะขึ้นรามันก็จะเหม็นเหม็นกินแรงกินแล้วปวดท้องท้องเสียเนี่ยแต่เบลไม่กล้ากินเลยอยู่ที่บ้านเบลคงจะเบลเก็บไว้สิบวันไง แล้วเบลก็เอาเอาไปแบบไปทิ้งเลยแหละเบลว่ามันกินไม่ได้แล้วเพราะกลิ่นมันแรงเกินไม่กล้ากินเราก็เคยปวดท้องมาแล้วมันทรมานแล้วก็โอ้ยลูกเรายังไม่โตยังกางปีกไม่ได้เนาะยังไม่ปีกแข็งเลยเราไม่ได้เราต้องให้ลูกกินไก่เยอะกว่านี้ก่อนค่ะลูกเราจะได้ซ้อมบินค่ะเพราะว่าเราปีกกล้าขาแข็งแล้วเราไปได้ลูกเรายังไปไม่ได้เรายังไปไหนไม่ได้ค่ะต้องเลี้ยงลูกให้บินได้เก่งก่อนเห็นไหมป้าเบลก็ไปหาดอกไม้มาอีกนะทุกคนวันนี้เบลแวะมาเอาข้าวก่อนที่จะกลับไปหา แม่กับน้องอนาเพราะว่าน้องอนายังไม่ตื่นเบลก็ป้าแกก็ไปเอาหน่อไม้มาอีกจ้าทุกคนไปเอาหน่อไม้มาอีกพอเอามาแล้วแกก็จะเอามาใส่ถุงแบบนี้แล้วก็เอาไปนึ่งเอาไปนึ่งแล้วมันก็จะเก็บไว้ห้อยไว้ตามบ้านนี่ทุกคนมันจะกินได้เป็นปีเลยป้าบอกว่าเอามาทำแบบนี้เอาไว้เวลาที่เราไม่มีกับคงกับข้าวเนาะก็เอาแบบนี้แหละมากินทุกคนก็เป็นการถนอมอาหารของคนอีสานบ้านเราไงนี่แหละป้าก็ทำอย่างนี้เลยแต่หน่อไม้ที่อิหร่านทำแบบนี้ก็คือเสียนะจ๊ะเบลไม่รู้เหมือนกันว่าวิธีทำมันทำยังไงแต่ว่าหน่อไม้แต่ละพื้นที่มันจะแตกต่างกันออกไปเนาะทุกคนหน่อไม้บ้านเรามันขมแล้วก็แข็งด้วยเก็บไว้นานไม่ได้มีปัญหาวันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะใครสนใจสั่งซื้อสินค้าจากร้านสาวเบลเบลจะกลับสุราษฎร์แล้วมีสตอไตปลาแล้วก็น้ำพริกปลาร้าแบบสุกแล้วก็แบบดิบผลไม้กวนหมดแล้วนะคะใครทักมาหาผลไม้กวนหมดแล้วขออภัยด้วยถ้ามีรอบหน้าเดี๋ยวเบลจะแจ้งไปเนาะ add ไลน์มาได้เลยที่เบลจะส่งช่องทางการติดต่อไว้ตรงนี้หรือโทรเข้ามาก็ได้ ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด เจ็ด สี่ สอง หก เก้า ตามนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ